จ้า มาเจอกันกับยายแสงอีกเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ FC ผู้น่ารักทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อากาศมันแฮงแดด มันแฮงฮ้อนเด้อจ้าเด้อ ระวังสุขภาพแหน่เด้อจ้า บ้านหมู่เจ้าฮ้อนคือบ้านข่อยบ่ บ้านข่อยนี่ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเด้ ฝนฟ้าก็บ่ตก บ้านเจ้ามีฝนกันบ่ ถ้ามีฝนก็ส่งมาทางพี้แหน่เด้อจ้า แฟนคลับ FC ผู้น่ารักของยายแสงทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มาเว้าฮอดน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเฮาเนาะ บอสน้อยของเฮาค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ตัวน้อยค่ะ ที่น่ารัก ข่อยก็เชื่อว่าแฟนคลับ FC ก็รอชม รอเบิ่ง รอลุ้นกับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์อยู่กันทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ ได้ยินเนาะ ได้เห็นเพิ่นโพสต์ซั่นเถาะ เลยอยากเอามาเว้าสู่ฟัง ว่าน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเฮานี่ สิเข้าห้องอัดแล้วค่ะ สิเข้าห้องอัด ทำการเข้าไปอัดเพลงมาให้แฟนคลับ FC ได้ฟังได้ชมกันแล้ว มื้อนี้ก็อยากให้แฟนคลับ FC หลายผู้หลายคนน่ะส่งกำลังใจซอยให้น้องอ๊ะอายอัดเสียงให้ได้ผ่านไปด้วยดี ให้ได้แบบเฮงๆ ปังๆ แบบที่เฮาเห็นกันนั่นล่ะค่ะ แบบที่ได้แบบมีแต่ความสุขความม่วนเนาะ สำหรับแฟนคลับ FC ผู้ที่ซัพพอร์ต ผู้ที่คอยดูแล คอยให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเนาะ โอ้ย เด็กน้อยคนนี้นะ สุดยอดอีหลีค่ะ ความสามารถนี่บ่ต้องเว้าฮอดจ้ะ ความสามารถนี่โดดเด่นอีหลีค่ะ ปฏิภาณไหวพริบนี่ก็เบิดแต่หั้นเนาะ เห็นเบิ่งแต่ละฉากแต่ละขั้นแต่ละตอนมานี่ โอ้ย เห็นน้องอ๊ะอายแล้วนี่ยอมรับในความเก่งในความสามารถเนาะ มื้อนี้พ่อกับย่าก็ส่งกำลังใจให้ค่ะ ทั้งพ่อทั้งย่าก็มาส่งกำลังใจให้น้องอ๊ะอายกันแบบล้นหลาม แฟนคลับ FC ก็คือกันเนาะค่ะเนาะ สู้ๆ นะคะ คนเก่ง ว่าซั่น อีหล่าทำได้อยู่แล้ว ส่งกำลังใจและเป็นกำลังใจให้อีหล่าด้วยนะคะ พี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ ทุกคน ว่าซั่นเพิ่นว่า คือเพิ่นมาขอกำลังใจเนาะ ขอกำลังใจจากพ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับ FC เอาสิให้เบิ่งเนาะค่ะ เห็นบ่ดุ มันสะท้อนแสง โอ้ย บ่เห็นดอกค่ะ
ขอพรย่านะ
ให้แล้ว ให้พรแต่เช้าแล้ว
นี่ สูงส่ำย่าเหรอแม่
เห็นบ่ค่ะ โอ้ย มันบ่เห็นนะคะ แฟนคลับ FC เพิ่นก็ไปกอดลากับย่า ไปกอดขอกำลังใจ กอดขอพรจากย่า ก็มากอดพ่อเพิ่น พ่อนกเนาะ พ่อนกพงศกร ขอกำลังใจให้อีหล่าแหน่เด้อว่าซั่น พ่อเพิ่นก็ได้กอดลูกแล้วก็เป่าหัวให้ลูก มันสะท้อนแสง มันเห็นบ่ชัดจ้ะ พอเห็นแล้วอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
กราบปั๊บปั๊บ กราบปึ๊บปึ๊บ
เห็นบ่ค่ะ โอ้ย แม่กอดย่าค่ะ กอดย่า
สูงส่ำย่าเหรอแม่
เห็นกันละเนาะ เนาะ คือเพิ่นกะ โอ้ การเข้าห้องอัดนี่ มันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะ มันบ่ได้เรื่องง่ายเด้อค่ะ บางครั้งก็มีความกดดัน มีความหยังหลายอันหลายอย่างเด้อ ถ้าบ่เก่งอีหลี บ่สู้อีหลีเนาะ แต่ว่าเชื่อว่าน้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นคนเก่ง เป็นคนที่สู้ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น มีความอดทนหลายอยู่ดอก สำหรับน้องอ๊ะอาย สกุณาภรณ์ บอสน้อยของเฮา ซุปเปอร์สตาร์น้อยของเฮาเนาะ เบิ่งเพิ่นทำการแสดงโดยบ่ต้องมีสคริปต์ บ่ต้องมีอิหยัง บ่ต้องได้อิหยัง เพิ่นก็สามารถเว้าของเพิ่นไปได้ทุกเรื่อง เว้าของเพิ่นไปได้ทุกอย่าง แสดงไปได้ทุกบทบาท แล้วก็แสดงได้สมจริงอีหลีค่ะ บทบาทใดก็แสดงได้สมจริงของสำหรับน้องอ๊ะอายเนาะ อ๊ะอายขอพรพ่อจ๋ากับย่าจ๋าก่อนเดินทางไปอัดเสียงเพลง ใจเสาะบนเกาะนาคี ว่าซั่น พ่อจ๋าไม่ได้ไปกับอีหล่า พ่อจ๋าต้องกลับไป พ่อจ๋าต้องกลับไปไอ้นี่เนาะ กลับไปทำไอ้นี่อยู่บ้า ไอ้นี่หมอลำเสียงวิหค น้องต้องเข้าห้องอัด บ่มีพ่อไปนำ ก็ต้องขอกำลังใจแบบหลายๆ อย่างเป็นเฮา เฮาก็ โอ้ย ก็ต้องขอกำลังใจแบบสุดยอดอย่างที่ว่านี่ล่ะ พ่อจ๋าเพิ่นก็มีธุระปะปังที่ต้องทำเนาะ ก็ต้องส่งลูกไปเข้าห้องอัดจั่งซี้นะ พ่อจ๋านี่ก็เป็นผู้บริหาร ก็ต้องไปบริหารวง ไปบริหารอิหยังหลายๆ อันหลายอย่าง เพราะว่าในการที่สิออกไปทำการแสดง ก็ต้องไปเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันพร้อม มาทำ บ่อยากให้มันขาดตกบกพร่อง ย้านเจ้าภาพเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ถ้ามันอันใดบ่พร้อม อิหยังบ่พร้อมแล้ว บางคนเนาะ เจ้าภาพบางคนก็บ่เข้าใจเด้อค่ะ ก็ว่าให้ก็มีหลายๆ หลายๆ แบบ หลายๆ อย่างนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยได้แค่ส่งกำลังใจหรือคำอวยพรให้ลูกสาวแค่นั้น ให้ลูกสาวไปเข้าห้องอัด มีแค่คำอวยพร ก็ย่าก็คือกัน ย่าก็ต้องให้กำลังใจ ให้คำอวยพรกับน้องอ๊ะอายของเฮาจั่งซี้นะ นั่นล่ะ น้องอ๊ะอายก็คือ ถ้าแบบมีผู้อยู่เคียงข้าง มีผู้คอยซัพพอร์ต มันก็มีพลังขึ้นอีก แต่ก็มีป้าๆ น้าๆ อาๆ ไปเป็นเพื่อนหลายคู่หลายคนอยู่ดอก แต่พ่อบ่ได้ไป ย่าบ่ได้ไป มันก็คือก็บ่ได้ถึงกับขั้นเป็นปัญหากับน้องอ๊ะอายดอก เพราะน้องอ๊ะอายนี่เป็นเด็กที่เก่ง เป็นเด็กที่ฉลาด เป็นเด็กที่มีแววที่แบบปฏิภาณไหวพริบของเพิ่นนี่รวดเร็วทันใจ ตอบได้ทุกอย่าง แล้วก็การที่เพิ่นก็ฝึกฝนมาหลายรอบแล้วกับการร้องเพลงเพลงนี้ ก็เชื่อว่าเพิ่นนี่เข้าไปอัดนี่ผ่านฉลุยแน่นอน มื้อนี้ยายแสงก็ขอมาเป็นกำลังใจให้บอสน้อย อ๊ะอาย สกุณาภรณ์ของเฮา ให้เข้าห้องอัดให้ผ่านฉลุย เฮงๆ ปังๆ มียอดวิว โอ้ ทะลุ 2 ล้าน 3 ล้านวิวพุ้นนะจ๊ะเด้อ เอา มื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ FC ฟังส่ำนี้ละ หากผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า